แต่อยู่ฝั่งนี้เนาะ
ใช่จอดไว้นานแล้วค่ะมันไม่ได้ใช้
ก็คือ ถ้าเท่าที่เราดูก็เหมือนกับว่าเท้า
เหยียบจักรยานเหยียบนี่แล้วก็
ประมาณไหนน้องชี้ พี่ดูหน่อยว่ามันประมาณไหนรอยเท้าที่เราเห็นวันนั้น
มีจักรยานค่ะ
ตรงที่มันมีอันมองให้เหยียบขึ้นมาได้อยู่
แต่ว่ามันมีกล้อง
รอยเงี้ยแล้ว
วันแรกที่โทรไปวันที่เกิดเหตุโทรไปแล้วเขาบอกว่าก็คือ191มันก็จะปิดสายแล้วก็สักพักหนึ่งเขาก็ใช้อีกเบอร์หนึ่งโทรมาว่า
ครับ
ให้พวกหนูอะไป
รับแจ้งความไหม
รับอยู่ค่ะแต่ว่าก็ประมาณ
เสียใจ ไว้ หาข้าวแล้วยังกับบ่มี
ไม่มีแล้วแหละค่ะพายุลมขนาดนี้
อันนี้คือตรงไหน มันเป็นเสือ จะไม่ใช่เท้า
ใช่ ไปทั้งสอง
ครับ ห้องอื่น ไปดู
นี่แต่ข้างหน้า นั่งอยู่เนี่ยเกือบประมาณเที่ยงคืนกว่าๆเอ้ยเกือบถึงเที่ยงคืนนี่แหละค่ะประมาณ
ครับ
เขาจะเดินมาทำอะไรทางนี้ เออแล้วก็ตรงกว่านาทีก็ออกทางนั้น
อืม
โผล่มาทางนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
มันกี่วันแล้วเนี่ยตั้งแต่วันไหน พากันเหตุงาน
ตำรวจเอาอีหยังเว้าซาลาก็ร่าเริงเสย
ครับ
เป็นแบบว่าโอ้ย หมู่เจ้าก็บริการประชาชนจังแม่นี่ก็
อืม ซ้ำหวานนะจ๊ะ คือร้านไอ้บึงหนองโคตรอะที่ไปทำข่าวเมื่อวาน อันนี้ก็ต้อง
ร่วมด้วยช่วยกันนะอันขวัญผวา
ดีไหม
คือตอนที่เราตกใจวิ่งออกมาเรามาส่อง แต่ว่าเราไม่เห็นอะไร
อืม
ค่ะหลังจากนั้นเราก็ได้มีการออกไปเดินสำรวจรอบๆพื้นที่เราก็แบบเหมือนเห็นเป็นแบบรอยเท้าที่เหยียบเบาะจักรยานเพื่อที่จะขึ้นมาเหยียบกำแพงอีกทีหนึ่งค่ะแล้วก็เอื้อมมาถ่ายคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
อืม อืม
เพราะว่าด้วยความที่ ช่องกระจกมันก็ค่อนข้างสูงด้วย
ครับ
คิดว่าถ้ายื่นมาเต็มเครื่องขนาดนั้นไม่น่าจะถึง
อืม
ใช่ค่ะ
ทีนี้ตามดู กล้องดูอะไรเห็นใครสงสัยใครไหม
ก็น่าคิดว่าผู้ต้องสงสัยน่าจะเป็นอยู่หอตรงข้ามเรา
อืม
ใช่ค่ะ
อืมทำไมถึงคิดว่าเป็นคนคนนั้นที่เอาภาพมาแชร์
ก็คือด้วยความที่เราก็ดูกล้องวงจรปิดด้วยทั้งหอเราแล้วก็หอทางนั้นเราไม่ได้พบผู้ต้องสงสัยที่เป็นมีใครนอกจากคนนี้อะค่ะ
อืม
เพราะว่าในช่วงเวลานั้นมีแค่คนนี้คนเดียวที่เขาออกมาแล้วเขามา
ในช่วงเวลานั้น
อยู่ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุแล้วก็ สงสัยด้วย
วนเวียน
วนเวียนอยู่ในจุดนั้นด้วยค่ะ
อืม ทีนี้พอเกิดเหตุแล้วน้องทำยังไงอะฮะ
ก็หลังจากเกิดเหตุปุ๊บแล้วก็เข้ามาในห้องก็คือโทรแจ้งตำรวจก่อน
ครับ
ค่ะโทรแจ้งตำรวจประมาณเที่ยงคืนกว่าๆใช่ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็โทรหาแม่เจ้าของหอ
อืม
แล้วทีนี้ก็เลยพากันเดินออกไปดูรอบๆที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
อืม
ใช่
ไปแจ้งความมีปัญหาอะไรไหมครับตอนแรก
ตอนแรกที่โทรไปก็คือเหมือนทางตำรวจบอกว่าให้เราหาหลักฐาน แบบให้ไปดูกล้องวงจรปิดนะแล้วก็หลังจากนั้นให้เอาไปแจ้งเข้าไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ ค่ะแล้วก็พอพวกหนูหาหลักฐานได้แล้วปุ๊บ วันต่อไป ก็เลยไปแจ้งความที่โรงพักค่ะ
อืม